ตัวแทนหมู่บ้าน ชมพู่ถามนายร้องไห้เรื่องนี้ หลังคบใบเฟิร์น จริงไหม เปิดตัวคบปุ๊บก็ทำคนบันเทิงและแฟนคลับฮือฮาหนักมากระหว่าง นายณภัทรและใบเฟิร์นพิมชนก และหลังจากเปิดตัวก็มีโมเมนต์หวานๆให้ได้ชมกันออกสื่ออยู่บ่อยครั้ง เรียกได้ว่าขึ้นแท่นคลั่งรักสุดๆ จนกระทั่งล่าสุด หนุ่มกรรชัยได้ถามถึงความคลั่งรักของหนุ่มนาย ผ่านรายการสามแซ่บ โดยถามว่านายว่าไงคลั่งรักไหมบอกไป หนุ่มนายบอกว่าก็ดีครับดีดีขึ้นเรื่อยๆสม่ำเสมอ หนุ่มกรรชัยบอกต่อว่าจริงๆต้องเข้าใจพี่นะวันนี้พี่ทำเพราะมันคือหน้าที่นะ พี่ไม่อยากถามไม่อยากอะไรเลย หัวเราะตกลงนายคลั่งรักไหมบอกเขาไป นายบอกว่าก็ใช้ชีวิตปกตินะพี่ หนุ่มกรรชัยถามต่อว่าปกติจริงๆหรอ นายบอกว่า จริงๆปกติจริงๆ หนุ่มกรรชัยถามต่อว่าเข้าใจคำว่าคลั่งรักไหมก่อนเอางี้ หนุ่มนายบอกว่า คลั่งรักเป็นยังไง หัวเราะไม่ก็ปกตินะมีงานทั้งคู่ support กันทั้งคู่ไม่มีอะไร ชมพู่ถามต่อว่าจริงไหมที่เขาบอกว่าใบเฟิร์นไปไหนไกลๆนายร้องไห้เลยอ่ะ นายตอบว่าไม่ใช่ใช่ ก็มีช่วงที่เราไม่ได้เจอกันนานๆถ่ายละครทำงานตรงนี้เวลาชนกันก็มีบ่นให้พี่หนุ่มฟัง